คือไม่รู้นะว่าบ้านอื่นเป็นไหม แต่บ้านเรานี่ พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะมีทีมต้อนรับเจ้าขนฟูวิ่งมาก่อนเลยจ้า แล้วก็ดูเจ้าหมีเทากับส้มแซบเนี่ยช่วงเนี้ยตัวยืดมาก ใครเห็นก็บอกว่า เอ๊ะทำไมดูตัวยาวๆ แต่จริงๆเขากำลังโตกันนะ ช่วงนี้แหละเขาเรียกว่าช่วงแมวยืด ร่างกายยังไม่เต็มไซส์แต่พลังงานคือเกินร้อย โดยเฉพาะเจ้าหมีเทาคือแบบพลังงานเหลือล้นมาก เอะอะอะไรก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งต่อ ส่วนเจ้าส้มแซบเนี่ยเอาแต่ใจสุดๆ ต้องมีของเล่นให้เขาตลอด ส่วนชาบูก็นอนแหมะอยู่ทั้งวัน ช่วงลูกแมวแบบนี้เขาอยู่ในช่วงพัฒนาร่างกายทุกอย่างเลยนะ เห็นตัวบางๆ แต่จริงๆ คือใช้พลังงานเยอะมาก ทั้งกระโดดทั้งวิ่ง ก็เลยต้องกินของดีๆ ที่ช่วยเสริมพัฒนาการไปพร้อมๆกัน วันนี้ป๊าจัดให้ครับสูตรลูกแมวของโปรแพนตัวนี้มี ดี เอช เอ ที่ช่วยบำรุงสมองและการมองเห็น แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง กินแล้วโตสมวัยแน่นอนสำหรับหมีเทาส้มแซบรู้เลยว่าเนี่ยแหละของโปรด อือหือแป๊บเดียวคือหมดแล้วครับทุกคน กินเร็วขนาดนี้อยากให้คุณตาแกะอีกซองหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวชาบูจะน้อยใจ ชาบูก็กินเป็นประจำอยู่แล้วครับ สูตรแมวโตของโปรแพนช่วยเรื่องผิวหนังขนสวยสุขภาพดี สารอาหารครบถ้วนและสมดุล เพิ่มความอร่อยได้รับน้ำมากขึ้น แถมย่อยง่ายเหมาะกับแมวโตบ้านเราครับที่ชอบนอนทั้งวัน จริง ๆ แล้วแมวบ้านนี้ก็ไม่เหมือนกันหรอก ช่วงวัยก็ไม่เท่ากัน พฤติกรรมก็ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกัน คือเวลาได้กินของที่ใช่ คือทุกแมวเนี่ยจะมีความสุข และป๊าเองก็รู้สึกดีเหมือนกัน โปรแพนเขามีสูตรแยกให้ตามช่วงวัยทำให้เราเลือกง่าย แล้วแมวก็ได้สิ่งที่เหมาะกับตัวเอง นี่แหละเคล็ดลับน้องแมวบ้านเราโตไวสุขภาพดี ติดตะกร้าไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อด้านล่างนี้ได้เลย